สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel KC Beast วันนี้ก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวของพุทธกันอยู่นะครับ ทุกท่านคงจะเห็นจากปกคลิปแล้วก็ชื่อคลิปกันแล้วนะครับ โดยวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรับชมรับฟัง เรื่องราวที่เป็นเกี่ยวกับพญานาคในพระพุทธศาสนา และตำนานคาถาขันธปริตรที่ใช้ในการแผ่เมตตาต่อสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย โดยนาคในศาสนาพุทธ ปรากฏในรูปของงูขนาดใหญ่ บางตน มีพลังวิเศษแปลงกายเป็นรูปมนุษย์ได้ เชื่อว่า นาคอาศัยอยู่ในบาดาล เช่นเดียวกันกับเทวดาบางส่วน และอาศัยในส่วนต่างๆของโลกมนุษย์ บางส่วนอาศัยในน้ำ เช่น ลำธาร แม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร และบางส่วน อาศัยบนบกเช่นในถ้ำ นาคเป็นบริวารของท้าววิรูปักษ์หนึ่งในโลกบาลผู้พิทักษ์ทิศตะวันตก นาคต่างๆทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์บนเขาพระสุเมรุ เพื่อปกป้องชั้นดาวดึงส์จากอสูร ซึ่งนาคหรือพญานาคนั้นในคัมภีร์ของพุทธต่างๆ ตั้งแต่ชั้นบาลีจนถึงอรรถกถาก็ได้มีการเอ่ยหรือพูดถึงพญานาคอยู่บ้าง โดยเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคในศาสนาพุทธมีอะไรบ้างนั้น ทางผมจะขอยกมาเล่าในคลิปนี้เฉพาะบางเรื่องนะครับ โดยเรื่องแรกที่ผมจะหยิบมาเล่านั้น คือเรื่องของกาลนาคราชนะครับ ชื่อกาละมาจากการอธิบายลักษณะของนาคตนนี้ คือมีลักษณะของตัวเป็นสีดำ เรื่องราวของนาคตนนี้มีอยู่ว่า เมื่อพระโพธิสัตว์เสวยข้าวมัทุปายาตที่นางสุชาดามาถวายแล้ว ได้ถือถาด และทรงอธิษฐานที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราว่า ถ้าเรา จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในวันนี้ ขอให้ถาดลอยทวนกระแสน้ำไป ถ้าไม่ได้เป็น จงลอยไปตามกระแสน้ำ เมื่ออธิษฐานแล้ว ทรงลอยถาดไปในแม่น้ำ ถาดนั้นได้ลอยตัดสายน้ำออกไปจนถึงกลางแม่น้ำ แล้วลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไปประมาณ 80 ศอก จึงหมุนจมลงไปตามวังวนแห่งหนึ่ง ถาดนั้นได้ตกลงไปกระทบถาดของพระพุทธเจ้าสามพระองค์ คือ พระพุทธเจ้ากะกุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะ และพระพุทธเจ้ากัสสปะที่มาตรัสรู้ก่อนหน้านี้ ทำให้กาลนาคราชสะดุ้งตื่นจากหลับ กาลนาคราชคิดว่าเมื่อวานนี้พระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วพระองค์หนึ่ง วันนี้ ตรัสรู้อีกพระองค์หนึ่ง จึงลุกขึ้น และสรรเสริญพระพุทธคุณด้วยคาถาหลายร้อยคาถา เรื่องที่สอง คือเรื่องของมุจลินนาคราช เรื่องมีอยู่ว่า ในสัปดาห์ที่6หลังการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปประทับนั่งขัดสมาธิที่ใต้ต้นจิก ที่อยู่ในทิศอาคเนย์แห่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ เสวยวิมุตติสุขอยู่ณที่นั่นอีก7 วัน ในการนั้นฝนตกพรำตลอด7 วัน พญานาคมุจลินซึ่งมีอานุภาพมากพำนักอยู่ที่สระน้ำใกล้ต้นจิกนั้น ได้เลื่อมใสในพระสิริวิลาส พร้อมด้วยพระรัศมีโอภาสอันงามล่วงล้ำเทพยดาทั้งหลาย จึงได้ถวายอารักขาโดยขนดกายโอบรอบพระพุทธองค์ได้7 รอบ แล้วแผ่พังพานเพื่อปกป้องพระวรกายมิให้ลมและฝนถูกต้องพระวรกายของพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นที่มาของพระพุทธรูปปางนาคปรก เมื่อผ่านไป7 วัน ฝนหายขาดแล้ว พญานาคก็คลายขนดจำแลงกายเป็นมานพหนุ่มเข้าไปถวายอัญชลีเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเปล่งอุทานวาจาว่าความสงัดเป็นสุขสำหรับบุคคลผู้มีธรรมอันเห็นแล้ว ยินดีอยู่ในที่สงัด รู้เห็นตามความเป็นจริง ความไม่เบียดเบียน คือ ความสำรวมในสัตว์ทั้งหลาย และความปราศจากความกำหนัด คือความล่วงกามทั้งหลายเสียได้ด้วยประการทั้งปวงเป็นสุขในโลกความนำอัสมิมานะคือ ความถือตัวออกให้หมดไป เป็นสุขอย่างยิ่ง เรื่องที่สามคือเรื่องของนันโทปนันทนาคราช เรื่องนี้มีอยู่ว่า เมื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ฟังพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาค ได้ทูลเชิญพระองค์พร้อมภิกษุอีก500 รูปไปรับภักษาหารที่เรือนของตนในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรวจดูหมื่นโลกธาตุในเวลาใกล้รุ่ง นันโทปนันทนาคราช ได้เข้ามาสู่ข่ายพระญาณทรงเห็นว่านาคราชนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัย และพระมหาโมคคัลลานะ เป็นผู้สามารถปลดเปลื้องนาคราชนี้จากมิจฉาทิฏฐิได้ครั้นสว่างจึงให้พระอานนท์ บอกภิกษุทั้ง500รูปว่าจะเสด็จจาริกไปในเทวโลก วันนั้นพวกนาคเตรียมพื้นที่สำหรับดื่มของนันโทปนันทนาคราช โดยเอาเศวตฉัตรทิพย์กลางบนรัตนบัลลังก์ทิพย์ห้อมล้อมด้วยนาคนักฟ้อนและนาคบริวารเมื่อนันโทปนันทนาคราชเห็นพระผู้มีพระภาคพร้อมภิกษุทั้ง500รูปเสด็จมุ่งพระพักตร์ไปยังดาวดึงส์เทวโลกทางเหนือวิมานทองของตน จึงคิดว่าจะไม่ให้พวกสมณะโลเหล่านี้โปรยละอองเท้ามาบนกระหม่อมของตนได้ จึงไปอย่างเชิงภูเขาสิเนรุ เนรมิตตัวให้ใหญ่ เอาขนดล้อมรอบภูเขาสิเนรุ7รอบ แล้วเอาพังพานบังภพดาวดึงส์ไว้ทำให้สมณะทั้งหลายมองไม่เห็น พระรัฐปาละ พระภัททิยะและพระราหุล ต่างอาสาที่จะกำราบนาคราช พระผู้มีพระภาคไม่ทรงอนุญาตแต่ทรงอนุญาตให้พระมหาโมคคัลลานะกำราบนาคราชตนนั้นพระโมคคัลลานะจึงแปลงกายเป็นนาคราชตัวใหญ่ เอาขนดพันรอบนันโทปนันทนาคราช วางพังพานของตน กดนาคราชไว้กับภูเขาสิเนรุ นันโทปนันทนาคราชด้วยความโกรธจัด จึงพ่นควันออกมาพระโมคคัลลานะ ที่แปลงเป็นพญานาคเห็นดังนั้นก็พ่นควันที่ใหญ่กว่ากลับไป นันโทปนันทนาคราชไม่ยอม จึงพ่นไฟใส่พระเถระไม้จะเอาคืนแต่ทางด้านพระมหาโมคคัลลานะ ก็ได้พ่นไฟที่ใหญ่กว่ากลับคืนไป นาคราชเห็นเช่นนั้น จึงขอให้พระเถระกลับสู่ภาวะแห่งภิกษุ เมื่อพระเถระคืนร่างเป็นภิกษุ ก็ได้เดินเข้าออกทางช่องหูขวาและซ้าย ช่องจมูกขวาและซ้ายของนาคราช และยังเดินเข้าไปในปาก และได้เดินจงกรมอยู่ในท้องของนาคราช และทูลพระผู้มีพระภาคว่าแม้นาคราชเช่นเดียวกันกับนันโทปนันทะเป็นร้อยหรือพัน ตนก็กำราบได้เพราะอิทธิบาทสี่ที่ตนได้กระทำให้มาก กระทำให้เป็นดังยานกระทำให้เป็นดังวัตถุที่ตั้งปฏิบัติแล้วสะสมแล้ว เริ่มดีแล้วพระโมคคัลลานะ เป็นผู้ที่สามารถเข้าออกฌานได้อย่างรวดเร็ว เมื่อพระเถระออกมายืนตรงจมูก นาคราชเห็นเป็นจังหวะเหมาะ จึงพ่นลมทางจมูกอย่างแรง พระเถระ สังเกตอาการของนาคราชแล้ว เลยรีบเข้าฌานที่เรียกว่าจตุฌาน ทำให้ลมนั้น ไม่สามารถทำให้แม้เส้นขนของท่านไหวได้ นันโทปนันทนาคราชคิดในใจว่า สมณะนี้มีฤทธิ์มาก ดังนั้น เมื่อพระเถระเปลี่ยนอัตภาพให้เป็นครุฑ นาคราชจึงรีบเปลี่ยนอัตภาพของตนเป็นมานพน้อย แล้วกล่าวขอถึงท่านเป็นสรณะ แล้วไหว้เท้าทั้งสองของพระโมคคัลลานะ เมื่อกำราบนาคราชให้หมดพยศ พระเถระจึงพาไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ซึ่งนันโทปนันทนาคราชจึงได้ทูลขอพระพุทธองค์เป็นสรณะ จากนั้นพระผู้มีพระภาค ได้เสด็จไปยังบ้านของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี และได้ตรัสเล่าถึงการต่อสู้ของนาคราชและพระโมคคัลลานะให้กับอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เมื่ออนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้ฟังแล้ว จึงทูลขอให้พระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมภิกษุอีก500รูปรับภัตตาหารตลอด7วัน เรื่องต่อมาจะเป็นเรื่องของนาคอีกหนึ่งตน ว่ากันว่าในสมัยพุทธกาล นาคตนนี้อึดอัดระอาเกลียดที่จะเกิดเป็นนาค นาคตนนั้นจึงมีความดำริว่าด้วยวิธีอะไรน้อ เราถึงจะพ้นจากกำเนิดนาคและกลับไปเป็นมนุษย์โดยเร็วพลัน หลังจากนั้นก็ได้ดำริต่อไปอีกว่า พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรนี่แหละ ที่เป็นผู้ประพฤติธรรม ประพฤติสงบ ประพฤติพรหมจรรย์ กล่าวแต่คำสัตย์ มีศีล มีกัลยาณธรรม หากเราจะพึงบวชในสำนักของพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรแล้ว ด้วยวิธีเช่นนี้ เรา ก็จะพ้นจากการกำเนิดเป็นนาค และกลับไปเป็นมนุษย์โดยเร็ว เมื่อคิดอย่างนั้น นาคตนนั้นก็ได้แปลงกายเป็นชายหนุ่ม แล้วเข้าไปหาภิกษุทั้งหลาย เพื่อขอบรรพชา ภิกษุทั้งหลายจึงให้เขาบรรพชาอุปสมบท ต่อมา นาคตนนั้นที่เป็นพระก็ได้อาศัยอยู่ในวิหารกับภิกษุอีกรูปหนึ่ง วันหนึ่ง ในตอนเช้า หลังจากที่ภิกษุรูปนั้นตื่นนอนแล้ว ได้ออกไปเดินจงกรมอยู่ในที่แจ้ง เมื่อนาคที่เป็นพระเห็นว่าไม่มีใครแล้ว ก็เลยวางใจ จึงจำวัดณวิหารแห่งนั้น ไม่นาน วิหารทั้งหลังก็เต็มไปด้วยงู ขนดยื่นออกไปทางหน้าต่าง ครั้นภิกษุรูปนั้น ผลักบานประตูด้วยตั้งใจจะเข้าวิหาร ได้เห็นวิหารทั้งหลังเต็มไปด้วยงู เห็นขนดยื่นออกไปทางหน้าต่าง ภิกษุเมื่อเห็นแบบนั้นก็ตกใจ จึงร้องเอะอะขึ้น ภิกษุทั้งหลายที่ได้ยิน พากันวิ่งเข้าไป แล้วถามภิกษุรูปนั้นว่า อาวุโส ท่านร้องเอะอะทำไม ภิกษุรูปนั้นก็ได้บอกด้วยความตกใจไปว่า อาวุโสทั้งหลาย วิหารนี้ทั้งหลังเต็มไปด้วยงู ขนดยื่นออกไปทางหน้าต่าง ขณะนั้นพระนาคที่หลับนั้นก็ได้ตื่นขึ้นเพราะเสียงที่พระเหล่านั้นเอะอะกัน และนั่งอยู่บนอาสนะของตน ภิกษุทั้งหลายก็ได้ถามพระนาคไปว่า อาวุโส ท่านเป็นใคร พระนาคได้ตอบกลับไปว่า ผมเป็นนาคขอรับ เหล่าภิกษุที่ได้ยินดังนั้น ก็ถามต่อไปอีกว่า อาวุโส ท่านได้ทำเช่นนี้เพื่อประสงค์อะไร พระนาคนั้นจึงเล่าความปรารถนาของตนให้ภิกษุเหล่านั้นได้ฟัง เมื่อทราบความแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลแก่พระพุทธเจ้า เมื่อรู้ความจริงที่เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าจึงรับสั่งให้มีการประชุมภิกษุสงฆ์ขึ้น และทรงตรัสกับภิกษุที่เป็นนาคดังนี้ เจ้าเป็นนาค มีความไม่งอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดา ไปเถิดเจ้านาค จงไปรักษาศีลอุโบสถเถิด ด้วยวิธีนี้ เจ้าจะพ้นจากการกำเนิดเป็นนาค และจะได้กลับไปเป็นมนุษย์โดยเร็ว เมื่อนาคตนนั้นได้ทราบว่าตนมีความไม่งอกงามในพระธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดา ก็เสียใจหลั่งน้ำตา ส่งเสียงดังแล้วหลีกหนีไป หลังจากนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสตอบพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุที่ทำให้นาคกลับคืนร่างนั้น มีสองประการคือ 1. เวลาเสพเมถุนธรรมกับนางนาคผู้มีชาติเสมอกัน 2. เวลาวางใจนอนหลับ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อนุปสัมบัน คือ สัตว์เดรัจฉาน ภิกษุไม่พึงให้อุปสมบท ที่อุปสมบทแล้วต้องให้สึกเสีย เรื่องที่เกี่ยวกับนาคในสมัยพุทธกาลที่ผมยกมาเล่าก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะขอพาทุกท่านเข้าสู่การพูดถึงพระคาถาที่พระพุทธเจ้าได้สอนพระภิกษุให้ท่องคาถานี้ เพื่อเป็นการแผ่เมตตาต่อสัตว์จำพวกสัตว์เลื้อยคลาน คือนาคและงู นั่นก็คือพระคาถาขันธปริตรกันนะครับ ขันธปริตรเป็นหนึ่งพระปริตรที่ชาวพุทธนิยมสวดเพื่อป้องกันพยันตรายจากอสรพิษ และสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย เนื่องจาก มีเนื้อหากล่าวถึงการแผ่เมตตาให้อสรพิษประเภทต่างๆ และขอให้สัตว์มีพิษเหล่านี้อย่าได้เบียดเบียนกัน พร้อมกับยกคุณอันประมาณมิได้ของพระรัตนตรัย ขึ้นมาประกาศว่าแม้แต่สัตว์มีพิษก็ต้องยอมสยบ สำหรับประวัติของพระปริตรนี้มีอยู่ว่า เมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ใกล้กับเมืองสาวัตถี มีภิกษุรูปหนึ่งในกรุงสาวัตถีนั้นถูกงูกัดเข้า เหล่าภิกษุจึงได้พากันมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า และได้บอกกับพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุรูปหนึ่งในเมืองสาวัตถีนี้ถูกงูกัด เมื่อพระพุทธเจ้าทราบความแล้ว จึงตรัสต่อพระภิกษุเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรูปนั้น ชรอยจะไม่ได้แผ่เมตตาจิตไปยังสกุลพญางูทั้งสี่เป็นแน่ ตระกูลพญางูทั้งสี่อันได้แก่ 1. วิรูปักขะ 2. เอราปถะ 3. ฉัพพยาปุตตะ 4. กัณหาโคตมกะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุรูปนั้นไม่ได้แผ่เมตตาจิตไปยังสกุลพญางูทั้งสี่จำพวกนี้เป็นแน่ ถ้าเธอพึงแผ่เมตตาจิตไปยังตระกูลพญางูทั้งสี่นี้แล้ว เธอก็ไม่พึงถูกงูกัด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุแผ่เมตตาจิต ไปยังตระกูลพญางูสี่จำพวกนี้ เพื่อคุ้มครองตน เพื่อรักษาตน เพื่อป้องกันตน โดยความหมายของคาถาขันธปริตรมีดังนี้ ข้าพเจ้า มีเมตตาจิตกับงูตระกูลวิรูปักษ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้า มีเมตตาจิต กับงูตระกูลเอราปถะทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีเมตตาจิต กับงูตระกูลฉัพพยาปุตตะทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีเมตตาจิต กับงูตระกูลกัณหาโคตมกะทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์ไม่มีเท้าทั้งหลาย ข้าพเจ้ามีเมตตาจิตกับสัตว์สองเท้าทั้งหลาย ข้าพเจ้า มีเมตตาจิตกับสัตว์สี่เท้าทั้งหลาย ข้าพเจ้า มีเมตตาจิตกับสัตว์มีเท้ามากทั้งหลาย ขอสัตว์ไม่มีเท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย สัตว์สองเท้าก็อย่าเบียดเบียนข้าพเจ้าเลย ขอสัตว์สี่เท้าอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าเลย สัตว์มีเท้ามากก็อย่าเบียดเบียนข้าพเจ้าเลย ขอสรรพสัตว์ทั้งปวงที่มีลมปราณ ที่มีชีวิตเป็นอยู่ด้วยกันทั้งสิ้น จงประสบแต่ความเจริญด้วยกันทั้งหมดเถิด อย่าได้รับโทษอันชั่วช้าใดๆเลย พระพุทธเจ้าทรงมีพระคุณอันหาประมาณมิได้ พระธรรม มีพระคุณอันหาประมาณมิได้ พระสงฆ์ มีพระคุณอันหาประมาณมิได้ สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายอันมีประมาณคือ งู แมงป่อง ตะขาบ แมงมุม ตุ๊กแก หนู การรักษา อันข้าพเจ้ากระทำแล้ว การป้องกัน อันข้าพเจ้ากระทำแล้ว ขอหมู่สัตว์ทั้งหลายจงหลีกไปเสียเถิด เพราะข้าพเจ้านั้น กระทำความนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าอยู่ ข้าพเจ้า กระทำความนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์อยู่ ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดพระองค์ที่กล่าวถึงในพระคาถานี้นั้นได้แก่ พระพุทธเจ้าวิปัสสี พระพุทธเจ้าสิขิน พระพุทธเจ้าเวสสภู พระพุทธเจ้ากะกุสันทะ พระพุทธเจ้าโกนาคมนะ พระพุทธเจ้ากัสสปะ และพระพุทธเจ้าโคตมะ ทั้งนี้อรรถกถาชาดกยังมีตัวบทเอ่ยถึงที่มาของขันธปริตรเช่นกัน โดยเรื่องมีอยู่ว่าภิกษุรูปหนึ่งถูกงูกัด พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ตถาคตเคยสอนขันธปริตรนี้เมื่อครั้งที่ยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นฤาษี ที่ป่าหิมพานต์ได้พำนักอยู่ร่วมกับฤาษีเป็นอันมาก ขณะนั้น มีฤาษีตนหนึ่งถูกงูกัดเสียชีวิต จึงสอนขันธปริตรแก่พวกฤาษีเพื่อป้องกันภัยจากอสรพิษทั้งปวง และนี่ก็เป็นทั้งหมดของเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า แม้พญานาคจะมีความเป็นอยู่ที่เป็นทิพย์ มีความเป็นอยู่ที่ประณีต แต่นาคหรือพญานาคก็ไม่ได้มีภูมิธรรมที่เหนือไปกว่ามนุษย์อย่างเราเลย ตรงกันข้าม บางเนื้อหาที่ผมได้พูดไป จะเห็นได้ว่าก็ยังมีนาคที่อยากกลับมาเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำ พระพุทธเจ้าจึงสรรเสริญในการเกิดเป็นมนุษย์ที่สุด เพราะเรา มีโอกาสที่จะหลุดพ้นได้ง่ายกว่า และไม่เปราะบางเหมือนอย่างเทวดาที่แม้แต่ลืมกินข้าวเพียงแค่มื้อเดียวก็ตายได้ หรือแม้กระทั่งมีจิตเกิดโทสะก็ตายเช่นกัน จึงไม่มีอะไรดีไปกว่าการเกิดเป็นมนุษย์แล้วนั่นเอง หวังว่าทุกท่านจะได้ข้อคิดและได้สาระจากการรับชมคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ 84000.org และเว็บไซต์ Wikipedia หากข้อมูลที่ผมนำเสนอในคลิปนี้มีความผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ทุกท่านสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าหากว่าทุกท่านเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ